วันละกระทงปีนี้เป็นวันที่ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าหนึ่งเป็นวันสิบห้าข้างก็คือเป็นเหมือนทั้งพระจีนแล้วก็พระไทยนะคะแล้วก็เป็นวันที่พระจันทร์ตวงไงวค่ะในวันนี้ค่ะไม่ใหญ่ทุกคนเนี่ยได้ใช้พลังงานของดวงจันทร์ดึงดูงดชีวิตที่คุณต้องการค่ะทุกคนรู้ดีว่าน้ําขึ้นน้าลงขึ้นแล้วแต่กระทั่งควา์มนในร่างกายของเราก็มาจากประจันทร์เหมือนกันเห็นไหมคะว่าพระจันทร์เนี่ยพลังงานของเขามีผลกระทบ ลอยกระทงสิบห้าพฤศจิกายนนะคะเป็นวันที่สำคัญอีกหนึ่งที่พระจันทร์จะมีพลังงานที่เต็มมากเป็นจันเต็มดวงโอเคนะคะขอให้คนได้ใช้พลังงานพระจันทร์ในวันที่15เนี่ยดึงอยู่ชีวิตที่คุณต้องการวันนี้ค่ะม,มีเทคนิคซึ่งเป็นเทคนิคระดับโลกเลยนะคะที่คนทั่วโลกใช้กันและมีนได้ทําเอกสารมาให้ด้วยนะคะถ้าใครอยากได้เนี่ยสามารถ เข้าบ้านเขียวแล้วก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยโอเคนะคะเอาละคะ่ะมาถึงเวิร์กช็อปที่มิ้นจะพูดกันเลยนะคะช็อปนี้เรียกว่าเวิร์กช็อปสิบสิบสิบก็คือมิ้นจะแบ่งเอกสารเนี่ยเป็นท่อนบนท่อนกลางท่อนล่างเห็นไหมคะท่อนบนตรงนี้นะคะข้อที่หนึ่งเนี่ยมิ้นจะให้ทุกคนเนี่ยขอบคุณในสิ่งที่คุณมีหรือคุณได้รับแล้วในปัจจุบันอันนี้เป็นสิ่งที่สําคัญก่อนที่คุณจะได้อะไระคุณต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวคุณเองมีก่อนไม่ว่าจะเป็นงานบ้านรถ ทุกอย่างครอบครัวความรักสุขภาพที่ดีคุณเขียนทุกอย่างได้นะคะให้ทุกคนได้เขียน1ิข้อโอเคไหมคะไล่ลงมาเลยแต่ละอย่างว่าเนี่ยคุณขอบคุณอะไรในชีวิตที่คุณมีอยู่โอเคมันเหมือนกับว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณให้ถ้าหากว่าคุณให้คําขอบคุณก่อนคุณจะได้รับสิ่งที่ทําให้คุณได้ขอบคุณเพิ่มเติมโอเคนะคะอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์เบื้องต้นหือว่าถ้าคุณให้ของใครบางคนแล้วเขาไม่เคยขอบคุณเลยคุณจะให้เขาอีกไหมคะโอเคไหมคะเห็นภาพง่ายๆคือ ก่อนที่จะได้รับอะไรคุณต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณได้แล้วสิ่งที่ทําให้คุณขอบคุณเนี่ยมันถึงจะขยายมันถึงจะเพิ่มพูนข้อที่2ก็คือว่าให้คุณขอบคุณล่วงหน้าในสิ่งที่คุณต้องการจะมีและที่สําคัญเขียนมันในรูปแบบปัจจุบันอย่างเช่นว่าฉันขอบคุณที่ฉันตอนนี้ได้เงินหนึ่งล้านแล้วจะไม่ให้เขียนคําว่าฉันขอบคุณที่ฉันจะได้รับเงินไม่เอานะคะไม่เอาอยู่ในีย ขณะปัจจุบันคือเวลาที่คุณมี p พาเวอร์ที่สุดในการเสกสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตเพราะข้อที่2เนี่ยให้คุณขอบคุณล่วงหน้าไปเลยว่าคุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการแล้ว10บข้อด้วยกันอเอาเป็นงานเงินบ้านคู่รักสุขภาพที่ดีหุ่นที่ดีไม่มีจํากัดความปรารถนาของคุณว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตขอให้มันเป็นทางที่ดีขึ้นอันนั้นนะได้หมดเลยและเขียนในรูปแบบที่ว่าตอนเนี้ยคุณได้มันอยู่ตอนเนี้ยคุณได้แล้ว คุณรู้สึกยังไงโอเคนะคะคุณรู้สึกยังไงเขียนมันออกมาเลยในสิ่งที่คุณอยากได้และข้อที่3นะคะเป็นข้อสุดท้ายแต่สําคัญที่สุดให้คุณเขียนลงมา10ข้อว่าทําไมคุณถึงคู่ควรกับสิ่งที่คุณอยากได้เนข้อ2ข้อนี้หละค่ะที่ทําให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริงเพราะว่าอํานาจในการเสกสร้างมันอยู่ที่ตัวคุณเองยิ่งคุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากเท่าไหร่ แล้วรู้ว่าเรามีอํานาจมากเท่าไหร่และเรารู้ว่าทําไมเราถึงคู่ควรกับสิ่งนี้มันจะทําให้การนึงดูดได้ผลและเร็ววิ่งขึ้นถ้าคุณรู้ว่าทำไมคุณถึงควรได้โอเคไหมคะงานเวิร์กช็อปเนี่ยค่ะเป็นเวิร์กช็อปที่ทําครบเลยข้อที่1อยู่กับปัจจุบันเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีถูกไหมคะ10ข้อนะข้อที่2รู้สึกถึงอารมณ์ล่วงหน้าว่าคุณนะ่ะได้สิ่งนั้นมาแล้วมันรู้สึกยังไง จริงๆแล้วสิ่งที่มนุษย์ต้องการไม่ใช่สิ่งของแต่สิ่งที่เราต้องการคือความรู้สึกของความสบายของความสําเร็จของความมั่งคั่งตรงนั้นน่ะมันเป็นยังไงนะคะเราสามารถเทรนตัวเองเราสามารถเทรนร่างกายเราให้รู้สึกถึงอารมณ์เมื่อความปรารถนาของเราเป็นจริงแล้วมันเป็นยังไงเอาตัวเองไปอยู่กับอารมณ์นั้นบ่อยๆแล้วก็เขียนมาลงมาในสิข้อนี้โอเคข้อที่3คือเรากำลังสอนให้เรามีความเชื่อใหม่ สอนให้ความเชื่อของเราและสมองของเราเนี่ยรับข้อมูลใหม่ๆโดยการบอกกับเขาว่าทําไมเราถึงคู่ควรกับชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้ค่ะลองเขียนลงมาได้คุณอาจจะบอกว่าเพราะว่าฉันมีความสามารถเหลือลน้นเพราะว่าฉันสามารถช่วยคนอื่นให้พ้นจากทุกข์ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวอย่างโอเคนะคะอันนี้เป็นเวิร์กช็อปที่ทําครบในหน้ากระดาษเดียวเลยนะคะลองทําดูในวันจันทร์เต็มดวง หรือไม่จําเป็นต้องจันเต็มดวงนะคะถ้าหากว่าคุณพลาดวันที่15พฤศจิกายนไปคุณไปทําวันอื่นก็ได้โอเคนะคะวิร์กช็อปนี้ไม่จำเป็นต้องทําแค่วันเดียวทําบ่อยๆเอาตัวเองไปรู้สึกแบบนั้นคีย์สาคัญเวลาทำวิร์กช็อปทั้งหมดตรงนี้ค่ะคุณต้องรู้สึกข้อที่หนึ่งคุณรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอย่าเขียนอย่างเดียวแต่คุณไม่รู้สึกอะไรคุณต้องรู้สึกจริงๆว่าคุณน่ะเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีกดแรงดึงดูด กดเรื่องพลังงานเล่นกันที่ความรู้สึกไม่ใช่เรื่องของเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปทุกอย่างไม่ว่าคุณจะทําอะไรก็ตามคําพูดนั่งสมาธิทุกอย่างเพื่อทําให้คุณมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปถ้าคุณไม่ได้รู้สึกจริงๆไม่ว่าจะทำเวิร์กช็อปไหนๆมันก็ไม่ได้ผลโอเคนะคะขอให้เวิร์กช็อปนี้เป็นอีกเวิร์กช็อปหนึง่งที่เห็นผลใครอยากได้เอกสารชุดนี้นะคะไปที่บ้านเขียวได้เลยแล้วก็แจกฟรีนะคะขอให้ทุกคน โชคดีในวันจันทร์เต็มดวงวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งโอเคนะคะขอบคุณค่ะ